ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว TikTok ปลอมอย่ากดติดตาม ลงทะเบียนรับสิทธิ์สินเชื่อกรุงไทยใจป้ำ ได้ที่ TikTok เค ที บี Thailand สี่ เก้า สี่ กรณีที่มีประเด็นถึงการชักชวนให้มาลงทะเบียน เพื่อรับสิทธิ์สินเชื่อกรุงไทยใจป้ำ ผ่านบัญชี TikTok ที่อ้างว่าเป็นบัญชีของธนาคารกรุงไทยนั้น ขอประชาชนโปรดระวัง อย่าหลงเชื่อเข้าไปกดลิงก์ลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากบัญชี TikTok ข้างต้นนั้น ไม่ใช่บัญชีทางการของธนาคารกรุงไทย เป็นบัญชีที่มิจฉาชีพสร้างขึ้น และยังแอบอ้างใช้โลโก้และชื่อของธนาคารกรุงไทย โดยประชาชนสามารถดูรายละเอียด หรือข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารกรุงไทย หรือสอบถามข้อมูลได้ที่ธนาคารกรุงไทย ทุกสาขา ไม่กดลิงก์ใดๆ และไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวกับมิจฉาชีพ ตรวจสอบข้อมูลโดยธนาคารกรุงไทยกระทรวงการคลัง